ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีผิดหวังฟอร์มกาเซมิโร่หวนล่าราบิโอ ดีเอ็กเพรสสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมหวนกลับไปทาบทามอาเดรียงราบิโออีกครั้ง หลังจากผิดหวังผลงานของกาเซมิโร่ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสยังเป็นผู้เล่นไร้สังกัดหลังจากที่แยกทางกับยูเวนตุส ซึ่งแม้ว่าจะมีความสนใจจากหลายสโมสรดังของยุโรป ทั้งไบเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูล เอซีมิลาน และอินเตอร์มิลาน แต่ก็ยังไม่ลงเอยกับสโมสรไหน ล่าสุดสื่อแดนผู้ดีระบุว่าปีศาจแดงกลับมาให้ความสนใจราบิโออีกครั้ง จากฟอร์มที่ย่ำแย่ของกาเซมิโร่ รวมถึงคริสเตียนเอริกเซนที่อาจจะย้ายออกจากทีม ก่อนที่ตลาดลีกอื่นจะปิด แม้ว่าจะคว้ามาริโอกาเต้มาร่วมทีมก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามจากฟีเจเคสสื่อสเปนรายงานว่าราบิโอมีแนวโน้มที่จะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียกับอัลนาเซอร์ เนื่องจากมีฐานะการเงินที่เข้าข่ายค่าในก้อนโตตามที่เจ้าตัวและเวลินโกผู้เป็นทั้งแม่และเอเย่นเรียกร้อง หากการย้ายทีมเกิดขึ้นราบิโอจะได้เล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดหลังเคยค้าแข้งด้วยกันมาสมัยอยู่ยูเวนตุส รวมถึงเจอกับเพื่อนร่วมชาติมากมายทั้งคาริมเบนเซม่า เอ็นโกโลกองเต้ มูซาเดียบี ฮุสเซมอาอูอาและเอมริกลาป็อก มาคัสแรชฟอร์ดกูไม่กลับ นิกกี้บัตอดีตมิดฟิลด์ทีมแมนเต็ดแสดงความเห็นใจมาคัสแรชฟอร์ดที่เรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ พร้อมชี้เด็กปั้นของทีมสมควรย้ายสโมสรเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ บัตรในวัย สี่สิบเก้า ซึ่งเป็นอดีตเด็กในคาถาของผีแดงเช่นกันแสดงความเป็นห่วงแรชฟอร์ดที่ถูกสาวกเรดอาร์มี่รุมชี้ว่าไม่คิดแคร์สโมสรเลย จากภาษากายที่แสดงให้เห็นในสนาม ทั้งๆที่ยังไม่อาจเรียกผลงานสุดยอดกลับคืนมาได้ขณะเดียวกันแฟนบอลแมนเต็ดไม่เห็นด้วยกับเอริค เทน ฮากกุนซือดัตที่เลือกเปลี่ยนอาเลฮานโด การ์นาโชออกในเกมแดงเดือด โดยที่ยังปล่อยให้แรชฟอร์ดซึ่งได้เล่นเป็นตัวจริงทุกเกมของซีซั่นใหม่อยู่ในสนามจนจบ ทั้งๆที่เขาแทบไม่มีความพยายามแสดงให้เห็น ต่อสถานการณ์ของแรชฟอร์ดซึ่งมีฟอร์มที่แย่เมื่อซีซั่นก่อนจนหลุดโผทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และยังโชว์ฟอร์มในซีซั่นนี้ได้อย่างน่าเอือมระอาไม่เลิกบัตรเอ่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าพร้อมชี้เด็กในอะคาเดมี่น่าจะย้ายทีมเนื่องจากเขาอาจคลิกกับสโมสรใหม่มากกว่า มันน่าเศร้าที่ได้ดูเกมเพราะผมรู้จักกับมาคัสมาตั้งแต่เขาน่าจะมีอายุ แปด ปีหรือ เก้า ปี และเขาเป็นความหวังของทีมมาโดยตลอด อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์เมื่อ สอง กันยายน เขาไม่คลิกกับแมนเต็ดใน สองสาม ปีหลังมันดูเหมือนว่าอาจถึงเวลาที่เขาต้องย้าย ไม่มีใครรู้ถึงสภาพจิตใจของเขา แต่เขามีความสามารถ เขาเป็นนักเตะชั้นยอดเพียงแต่มันไม่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ ผู้คนชี้นิ้วไปที่ภาษากายของเขาว่าเขาไม่แคร์สโมสร แต่ผมสามารถบอกคุณได้ว่าเขาแคร์ เขาเป็นเด็กดี แต่มันไม่คลิกสำหรับเขาเท่านั้น บางทีมันอาจถึงเวลาที่เขาต้องมองหาสโมสรใหม่ที่เขาสามารถหายใจได้เต็มปอด โดยที่ทุกสายตาไม่ได้จับจ้องเขาตลอดเวลา เขาเป็นข้อแก้ตัวสำหรับแฟนบอลทั้งหมด ทุกคนมองไปที่เขาทั้งทั้งที่ไม่ใช่เฉพาะเขาแต่มันเป็นทั้งทีมที่จำเป็นต้องยกระดับให้ได้ สำหรับฟอร์มการเล่นของกาเซมิโร่กองกลางแซมบ้าซึ่งก่อความผิดพลาดจนทีมเสียสองประตูให้ลิเวอร์พูล บัตรยืนยันว่าอดีตสตาร์ทีมเรอัลมาดริดยังเป็นนักเตะที่ดี หากแต่เขาอายุมากเกินกว่าสมควรส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมใหญ่ มันยากที่จะวิจารณ์กาเซมิโร่จากสิ่งที่เขาทำเอาไว้ในอาชีพ เขาเป็นผู้ชนะอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นนักเตะที่เหลือเชื่อ เขาได้แชมป์มาครบแล้ว แต่แน่นอนว่าสายตาไม่ได้โกหกคุณ ในที่สุดแข้งขาของคุณจะอ่อนล้า คุณจะเข้าหาบอลไม่ทัน ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกาเซมิโร่ เขายังเป็นนักเตะที่ดีและยังมีพื้นที่ในทีมแมนยูไนเต็ด เขาสามารถใช้ประสบการณ์ประคับประคองทีมได้ในสถานการณ์ที่นำหน้าหนึ่งต่อศูนย์ แต่เมื่อเขาได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมกับลิเวอร์พูล แมนซิตี้ เชลซี และอาร์เซนอล เขาจะทำอะไรไม่ได้ น้องยังไหวริโอจัวคาร่าหยามเกียรติคาเซ ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอบโต้เจมี่คาร์เกอร์วิจารณ์อย่างไม่ให้เกียรติภายหลังอดีตแนวรับลิเวอร์พูลบอกว่ากาซิเมโร่มิดฟิลด์รุ่นน้องอาจถึงเวลาอำลาวงการฟุตบอล แดงเดือดวันอาทิตย์ที่ผ่านมากาซิเมโร่เสียบอลแดนตัวเองสองจังหวะในครึ่งแรกเป็นที่มาให้หงแดงรัวยิงสองสกอร์แล้วถูกเอริค เทน ฮากเจ้านายเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงพักคุณควรบอกลาฟุตบอลก่อนที่ฟุตบอลจะบอกลาคุณคาร์เกอร์เคยกล่าวถึงกาซิเมโร่และข้อความกลับมาแพร่หลายอีกครั้งภายหลังยูไนเต็ดแพ้อาริคาถิ่นสามต่อศูนย์ ภรรยาของกาซิเมโร่มีความเคลื่อนไหวโพสต์รูปถ้วยแชมป์ทั้งหลายที่แข้งแซมบ้าวัยสามสิบสองปีเคยคว้ามาได้นำโดยแชมเปี้ยนลีกห้าสมัยกับเรอัลมาดริด เฟอร์ดินานด์จัดรายการพอดแคสต์ตอนล่าสุดร่วมปกป้องพร้อมตอบโต้คาราเกอร์แบบโดยตรงผมได้ยินเจมี่พูดประโยคนั้นแล้วก็คิดว่าเขากำลังหยามเกียรติกาซิเมโร่เป็นอย่างมากมันคือการหยามเกียรติอย่างแท้จริงโดยเฉพาะเมื่อคุณดูความสำเร็จที่เคยทำได้กาซิเมโร่ไม่มีตู้โชว์ที่ใหญ่พอจะเก็บถ้วยรางวัลด้วยซ้ำ หากคุณดูสองเกมแรกในซีซั่นนี้กาซิเมโร่อาจเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดและความจริงแล้วข้อผิดพลาด สองถึงสาม ครั้งเกิดจากเบื้องหลังที่มากกว่านั้นมันเป็นเรื่องง่ายที่คุณจะบอกว่ากาซิเมโร่หมดสภาพแล้วเพราะเขาอายุเกือบสามสิบสองแต่เมื่อดูยูไนเต็ดลงเล่นผมคิดว่าเขาต้องรับภาระหนักเกินไป กาซิเมโร่ต้องจ่ายบอลสามสิบหลาคุมจังหวะเกมรวมถึงเรื่องต่างๆอีกเพียบแต่แมนยูไนเต็ดไม่มีทางคว้าตัวเขาเข้ามาเพื่อทำสิ่งเหล่านั้นกาซิเมโร่ไม่เคยถูกขอให้ทำแบบนั้นสมัยอยู่เรอัลมาดริดเขาคือตัวเก็บกวาดคุมกันแนวรับด้วยการสไลด์เข้าปะทะและยืนตำแหน่งปิดพื้นที่เพื่อให้คนอื่นในทีมได้เล่นฟุตบอลแต่ตอนนี้กาซิเมโร่กำลังได้รับหน้าที่ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนมันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาดังนั้นย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้น สองถ้วยพอเหรอแมนยูใช้เงินเกือบ สามหมื่น ล้านบาท ยุคเอริค เทนฮาก อนาคตของเอริค เทนฮากกับแมนยูเริ่มอันตรายมากยิ่งขึ้นหลังแพ้ลิเวอร์พูลยับในเกมแดงเดือดคาโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นของผีแดงในแมตช์ดังกล่าวค่อนข้างน่าผิดหวังเพราะพวกเขาเป็นรองหงแดงแทบทุกกระบวนท่าและสกอร์เกือบขาดถ้าหากพวกเขาเน้นจบสกอร์ให้เด็ดขาดมากกว่านี้ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้เก้าอี้กุนซือของเทนฮากสั่นคลอนอย่างหนักเพราะตอนนี้แมนยูพ่ายไปแล้วสองและชนะแค่เกมเดียวทำให้พวกเขามีแค่สามแต้มหล่นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ แม้ว่าเทนฮากมักจะอ้างเรื่องการคว้าสองแชมป์คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพในรอบสองปีที่เข้ามากุมบังเหียนแต่เมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่สโมสรทุ่มในการเสริมทัพความสำเร็จดังกล่าวช่างไม่คุ้มค่าเลย ยิ่งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้บอร์ดบริหารชุดใหม่นำโดยเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์พร้อมทุ่มเงินเอาใจกุนซือชาวดัตช์อย่างเต็มที่ในการทุ่มเงินเสริมทัพตามที่เจ้าตัวต้องการไม่ว่าจะเป็นมัตทาเดลิกโจชัวเซิร์กซีเลนี่โยโรนุแซมมาซาอุยและมาเรอูกาเต้ก่อนหน้านี้เทนฮากได้รับการหนุนหลังจากบอร์ดบริหารตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยการซื้อนักเตะที่อยากได้และส่วนใหญ่มาจากลีกดัชโดยเฉพาะจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งแต่ละคนก็ทำผลงานไม่ค่อยคุ้มค่ากับค่าตัวเท่าไหร่นัก ตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าๆที่เทนฮากเข้ามากุมบังเหียนแมนเต็ดใช้เงินไปถึง หกร้อยสิบหก ล้านปอนด์แต่ผลงานและความสำเร็จยังไม่ตอบโจทย์แฟนบอลและบอร์ดบริหาร แน่นอนว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เพิ่งจะเปิดฉากแค่ สาม เกมและเทนฮากยังมีเวลาให้แก้ไขกระนั้นหลังพักเบรกทีมชาติถ้าผลงานไม่กระเตื้องเจ้าตัวอาจอยู่ไม่ถึงช่วงฉลองปีใหม่ที่โรงละครแห่งความฝันก็ได้การเซ็นสัญญานักเตะแมนยูในยุคเอริค เทนฮาก อันโตนี่สโมสรอาแจ็คค่าตัว แปดสิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์ ลาสมุสฮอยลุนอาตาลันตาค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ กาซิมโรเรอัลมาดริดค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เมสันเมาท์เชลซีค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ เลนี่โยโรลีวค่าตัว ห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์ ลิซโดมาติเนสอาแจ็คค่าตัว ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ มาริโอกาเต้เปียเชค่าตัว ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์ อองเดโอนาน่าอินเตอร์มิลาน สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ มัตทาเดลิกไบเมนิก สี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ โจชัวเซิร์กซีโบลญญา สามสิบ ล้านปอนด์ นูแซมาสวีไบเมนิก สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ไทเลมาเลเซียเฟยนู สิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ คริสเตียนเอริกเซนเบรนท์ฟอร์ด ฟรี ยังไม่ปลดตอนนี้บิ๊กผีหนุนเต็มที่ อี ที เอช กุนซือที่ใช่ เอริค เทนฮากยังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเบื้องบนของสโมสรแม้ล่าสุดพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านต่อคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูลแบบเละเทะก็ตาม ผลการแข่งขันล่าสุดทำให้เทนฮากโดนวิจารณ์อย่างหนักแล้วเกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเหมาะสมในตำแหน่งกุนซืออีกครั้งหลังรอดพ้นจากการโดนปลดอย่างหวุดหวิดในช่วงซัมเมอร์นี้และเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพิ่มอีกหนึ่งปีอย่างไรก็ตามโอมาเบลาดาซี อี โอและแดนแอชเวิร์ธผอ.กีฬาซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานให้สโมสรเมื่อเดือนกรกฎาคมยืนกรานว่าปีศาจแดงยังคงหนุนหลังเทรนเนอร์ชาวดัตช์เหมือนเดิม เอริกได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเราและเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้เราจะยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดกับเขาต่อไปเพื่อช่วยให้เขาทำผลงานที่ดีที่สุดเพื่อทีมเบลดากล่าวในแง่ของสัญญานั้นเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นก่อนที่เราทั้งคู่จะมาถึงแต่เรามีความสุขมากกับการตัดสินใจครั้งนั้นเบลดาย้ำชัดว่าการสนับสนุนจะยังคงอยู่แม้ว่าแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ไม่ดีนักแพ้สองจากสามเกมแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยเสริมว่าแน่นอนเราคิดว่าเอริกคือโค้ชที่เหมาะสมสำหรับเราและเราสนับสนุนเขาเต็มที่แมนยูไนเต็ดดึงแอชเวิร์ธเข้ามาแทนที่จอห์นเมอร์เทอร์ผอ.ฟุตบอลผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการแต่งตั้งเทนฮากเข้ามาแทนที่ราฟ รังนิกในปี สองพันยี่สิบสอง และทำงานอย่างใกล้ชิดกับอดีตกุนซืออาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา แอชเวิร์ธกล่าวว่าผม enjoy มากๆกับการทำงานร่วมกับเอริกในช่วงแปดสัปดาห์ที่ผ่านมา งานของผมคือการสนับสนุนเขาในทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มีสมาธิกับสนามซ้อมและแผนแทคติกของการแข่งขันอย่างเต็มที่ เพื่อนำพาความสำเร็จมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ